ว่าวันนี้เป็นวันอะไรคะ
วันนี้คือวันแต่งงานของพราวฟ้ากับเสี่ยโบ๊ทของเรานะคะ
ธีมงานวันนี้เป็นธีมพราวฟ้าคืออลังการมากๆ ไม่เคยเห็นงานไหนอลังการขนาดนี้มาก่อน
จริงๆ
ผมชอบเขาตั้งแต่ตอนเรื่องกงกรรมแล้ว ถ้าไม่มีกงกรรมก็คงจะไม่มีโบ๊ทพราวในวันนี้แน่นอน
นั่น
เพราะว่าผมดูแล้วผมพูดแบบขออนุญาตทุกท่านนะครับผมขออนุญาตอาจจะหยาบไปนิดนึงแต่ว่าผมพูดแบบนี้จริงๆว่าอีนี่ต้องโดน ต้องโดน แล้วจริงๆเราก็สุดท้ายก็ได้มาเจอกัน
ครับ
จากแค่เราเป็นผู้ชมเขาเป็นนักแสดงกลายเป็นกลายมาก็กลายมารู้จักกลายมาคบกัน
แล้วก็หนูอะรักพี่มากๆนะ หลังจากวันนี้หนูก็สัญญาว่าหนูจะเชื่อฟัง หนูจะอยู่คอย support ไม่ว่าพี่จะทำอะไร หันมาตรงนี้จะมีหนูอยู่เสมอ แล้วก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หนูจะยังเป็นหนูและหนูจะอยู่กับพี่ตลอดไปนะคะ
พราวคือ คนที่มาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปของผมพราวคือคนที่เข้ามาทำให้ผมมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะตลอดเวลา
สาม สอง หนึ่ง go สาม สอง หนึ่ง
สองช่อเมื่อสักครู่เป็นการเสี่ยงทายมีอีกหนึ่งช่อครับ มาว่าช่อนี้เขาจองมาให้แล้ว